สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำกล้องวงจรปิด 2 รุ่นยอดนิยม imoo A1 และ Dahua Smart Dual Light มาดูกันค่ะว่า 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันยังไง imoo A1 รุ่นนี้นะคะ ให้ความละเอียด 3 ล้านพิกเซล ภาพคมชัด เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi โดยดาวน์โหลดแอป imoo Life ก็สามารถใช้งานได้เลย มีฟีเจอร์ Pan Tilt สามารถหมุนได้รอบทิศทาง มีไมค์และลำโพงในตัว สามารถสนทนาโต้ตอบได้ด้วย Two Way Talk ส่วน Dahua Smart Dual Light รุ่นนี้ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล เลนส์ 2.8 มิลลิเมตร มีมุมมองกว้างถึง 104 องศา พร้อมฟีเจอร์ Smart Dual Light ที่มองภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีไมค์ในตัว สามารถบันทึกภาพพร้อมเสียงได้ และดูภาพจากกล้องผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นกันค่ะ ใครที่ชอบกล้องหมุนได้ดูผ่านมือถือสะดวก สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ เลือกกล้อง imoo A1 แต่ถ้าใครต้องการติดตั้งข้างนอก ทนแดดทนฝน สามารถมองภาพสีชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เลือกกล้อง Dahua Smart Dual Light อีกทั้งในชุดยังมีของแถม 5 รายการ HomeTech เรามีช่างที่มีความชำนาญพร้อมมาตรฐานในการติดตั้ง ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วภาคเหนือ ใครที่สนใจติดตั้งกล้องวงจรปิด สามารถติดต่อสอบถามได้ดังนี้ค่ะ